สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 22 พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวขึ้นแรงทะลุแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ 2,000 ดอลลาร์ ขึ้นไปแตะจุดสูงสุด 2,007 ดอลลาร์ แล้วก็มีแรงเทขายออกมาหลังการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดสะท้อนให้เห็นว่าเฟดอาจจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ถ้าเกิดควบคุมเงินเฟ้อไม่ได้ ทองคำปิดตลาดเมื่อคืน 1,997 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 20 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนก็มีนะคะ ตลาดก็ยังคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ย สังเกตจากบอนด์ยิลด์สหรัฐอายุ 10 ปีก็ปรับตัวลงเหลือ 4.4% สำหรับกองทุน SPDR Gold Trust นะคะ นิ่งๆ เมื่อวานถือครองทองเท่าเดิม ติดต่อกันเป็นวันที่ 2 หลังจากที่วันศุกร์เข้ามาซื้อทองคำ 12.9 ตันค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญ 3 ตัว จำนวนผู้ขอรับการว่างงาน ตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะลดลง 5,000 รายเป็น 226,000 ราย ยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนตุลาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะหดตัว 3.2% และตัวสุดท้ายดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนตลาดประเมินว่าตัวเลขนี้อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น 61.1 แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นนะคะคาดว่าอาจจะมีแรงเทขายทำกำไรนะคะ ตลาดก็อาจจะ หวั่นไหวนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าตลาดโดยส่วนใหญ่ก็ประเมินนะคะว่าน่าจะยุติการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะ แนวรับ 1,990 ดอลลาร์ 1,980 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,000 ดอลลาร์นะคะ ผ่านขึ้นไปได้ แนวต้านสำคัญ 2,009 ดอลลาร์ เป็นจุดสูงสุดที่ทำไว้ในช่วงเดือนที่แล้วค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 4 ครั้งขายออกช่วงเย็น 33,100 บาท เพิ่มขึ้น 200 บาทค่ะ แนวรับ 33,150 บาท 33,050 บาท แนวต้าน 33,250 บาท แล้วก็ 33,350 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนทองแท่งนะคะ ขายทำกำไรที่ 33,250 บาทขึ้นไป Gold Future ยังแนะนำฝั่งซื้อเป็นหลักนะคะ ย่อตัวลงมา 1,980 ดอลลาร์เข้าซื้อได้ Cut Loss 1,970 ดอลลาร์ Gold Online Future ซื้อที่ 1,995 ดอลลาร์ Cut Loss 1,985 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานปิดตลาดกลายเป็นแข็งค่าขึ้น 8 สตางค์นะคะ 35 บาท 10 สตางค์ แนวโน้มคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 35 บาทถึง 35 บาท 30 สตางค์ค่ะ สำหรับการลงทุนใน USD Future นะครับลงมา 34 บาท 80 สตางค์เข้าซื้อได้ แล้วก็ขายทำกำไรที่ 35 บาท 20 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ